อุ้ยคำใหญ่จัง อร่อยมากเลยกลมกล่อมได้รสชาติกาแฟแล้วก็ สวัสดีค่ะป้าเล็ก Oriental Coffee ค่ะวันนี้เราจะมาทำเมนูคอฟฟี่บราวนี่ค่ะก็มีขนมบราวนี่ แล้วก็ มีนมสดนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ของเราจะใช้เป็นกาแฟคั่วกลางเข้มนะคะเบอร์ 4ก็คือ Italian roast ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะทำกาแฟก่อนค่ะ ทำกาแฟก่อน ใช้ด้ามชงน้ำไหล2ทางนะคะกาแฟ2ช็อตเราจะดึงน้ำกาแฟมา2ออนค่ะ ไล่น้ำทุกครั้งนะคะก่อนใส่ด้ามชงค่ะ ใส่เข้าไปเลย เอาแก้วมาลอง เราจะดึงน้ำกาแฟมา2ออนนะคะ steam นมกันค่ะ เราจะล้างก้าน steam นมก่อนนะคะก่อน ทำนมทุกครั้ง ใช้ผ้าห่อค่ะ ก็ไล่น้ำออกให้หมดแล้วก็เราจะมา steam นมกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไล่น้ำทุกครั้งนะคะล้างก้าน steam นมก่อน ได้นมมาแล้วค่ะ อันนี้กาแฟของเราได้มาแล้วค่ะ2ออน เดี๋ยวเราก็มาใส่บราวนี่กันนะคะ ใส่บราวนี่ไป2ชิ้น ง่ายๆเลยนะคะ ใส่ลงไป
ใส่ไปสองชิ้นใหญ่
เลย เราก็ใส่กาแฟราดไปเลยนะคะ ไปเลย แล้วเราก็หมุนหมุนหมุนเขย่าเขย่าให้เข้ากันหน่อยน้ำกาแฟจะได้เข้ากับเนื้อบราวนี่ค่ะ แล้วเราก็ตักฟองนม top หน้าไปเลยนะคะฟองนมเนียนๆฟองนมใส่ไปเลย
ฟองนมนุ่มๆ
โอเคพอแล้วค่ะ คอฟฟี่บราวนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ น่าจะอร่อยที่สุด นุ่มๆได้รสชาติของกาแฟแล้วก็บราวนี่แล้วก็ฟองนมนุ่มๆอร่อยมากเลยค่ะเดี๋ยวลองคำหนึ่งเนื้อ กาแฟแล้วก็บราวนี่ด้วยนี่ อร่อยมากเลยกลมกล่อมได้รสชาติกาแฟแล้วก็บราวนี่ที่เขาผสมกันฟองนมนุ่มๆอร่อยมากเลยค่ะ ถ้ายังไงฝากติดตาม ป้าเล็ก Oriental Coffee ด้วยนะคะ ฝากติดตามกด Subscribe Oriental Coffee ด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งติดตามด้วยจ้ะวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า